สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยทุกคนเลยเด้อโดยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวหล้าน้อยอินดี้อีกแล้วเนาะมื้อนี้เช่นเก่าเช่นเคยสาวหล้าน้อยก็ได้พา เอฟ ซี หั่นแหละมาหาทางเอื้อยแด่เพิ่นเนาะซึ่งก็มาถามเรื่องราวรายละเอียดของเพิ่นเนาะโดยก็คือมื้อนั้นเนาะมี เอฟ ซี จากฝั่งไทยมาหาทางเอื้อยแด่ ก็แน่นอนเนาะทุกคนก็ต้องอยากรู้ว่าเป็นคนที่เอื้อยแด่โอ้ลมหรือว่าแค่คนฮู้จักเนาะโดยเฮาก็สิไปรุ่นพร้อมๆกันหั้นแหละทุกคนเลย เอาก็โอเคเนาะทุกคนเนาะก่อนจะไปหาทางเอื้อยแด่เฮาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็มาแบบ <laughs> หน้าสดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่ได้แต่งอีหยังก็อย่าติอย่าว่ากันเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าอากาศมันร้อนแฮงเนาะโดยโอเคเนาะทุกคนไปหาทางเอื้อยแด่เฮาเลย ด
เจ้าสบายดี
ี โดยอ่ะมาพบมาพ้อกับทางเอื้อยเป็นครั้งที่สามเนาะ แม่นบ่เนาะ
ครั้งที่สามก็ยังคือเก่า
ที่สามหรือที่สี่นี่แหละทุกคนในสาระน้อยก็จำบ่ได้เนาะอืมมื้อนี้คือแต่งตัวงามแท้เอื้อย
ที่สามที่สี่ยังโสดคือเก่า
<laughs> แม่นบ
โอ้ยลงไปหลายๆกันยังบ่โสดอันยังโสดคือเก่าเบิ่งเอ้ยลองแต่งตัวงามเบิ่ง
่ บ่
<laughs> เพื่อสิได้พ่อ เพื่อสิพ่อซะ
แต่ บ่อืมโดยโดยก็คือมื้อนี้แต่งตัวสิไปทางไหนบ่
บ่ได้ไปไส
อ๋อ
แต่งมาห้านซื่อๆ
ก็คือแต่งตัวปกติ
ปกติ แม่นแม่นปกติของเอื้อย
เอ อโดยโดยป้า
มันน่ะบางมื้อเจ้ามาบ่ถึกมื้อซื่อๆ
บ่ <laughs> มาเท่าใดก็ยังผู้จบผู้งามคือเก่าหั้นแหละเออโดยโดยแม่นแหละเนาะอืมจั่งใดมื้อนี้ลูกค้าหลายบ่
แม่ แม่นบ่ ก็หลายอยู่หลายอยู่
อืมโดยโดยก็พออันหารายได้อยู่เนาะอืมโดยโดย
แม่น
ส่วนใหญ่ลูกค้ามานี่เฮ็ดอันสระผมนี่บ่
สระผมเฮ็ดเล็บ
อ๋อเล็บเอื้อยก็เฮ็ดบ่
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้โดยโดย
สระผมเฮ็ดเล็บลูกค้ายืดก็ต้องนัดก่อน
โอ้ก็คือมันต้องใช้เวลาบ่เอ่ย
แม่น แม่
ประมาณโดนบ่
ยืดก็ตามผมได้ผมหลายก็สี่ชั่วโมงผมหน่อยก็สามชั่วโมง
ป๊าดเตอ ก็คือเนาะหลายชั่วโมงอ๋อ
อืมตามผม คันผมหลายนี่คือมื้อวานนี่เคสผมหลายผมหนานี่ก็สี่ชั่วโมงนี่เฮาก็ต้องอันลงเฟซไว้ว่าสั่งบ่ว่าง
โดย
<laughs> ตอนนี้สั่งค่าเลยเวลาลูกลูกค้าเฮาที่เป็นเพื่อนในเฟซเขาก็สิเข้าใจ
<laughs> โดยโดย โดย
เขาสิเข้าใจแต่เขาก็สิบ่มานะ
โดย โอ้โดยโดย
เออบางเทื่อเขามาแต่เขาก็เสียเที่ยว
แม่นเด้อเนาะเออเอื้อยก็เลยอันลงโพสต์ลงเฟซเนาะ
แต่เฮาเฮาก็ต้องแบบนี้ แม่น
อืมบ่ว่างว่าซั่น <laughs> โดยอืมก็คือคือว่าแหละมันหล่นเนาะเอื้อยเนาะสี่ชั่วโมง
เฮาเฮาสิบ่รั้งลูกค้าเด้ อืม แม่นแม่นแต่ก็คือมื้อนี้อันคือเขาฮู้ว่าเมื่อวานนี่รอบแรกเฮาบ่ได้ว่างเนาะคือมื้อนี้เขาก็มาก็สิว่าหลายหั่น
เอ อ โดย โอ้ หลวงพ่อเลยเนาะสาระน้อยมากเลยลูกค้าเต็มร้านเพิ่นทุกคนเลยเออโดยโดย
แม่
อ่าจังได้มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอ่ย
ข้าวเช้ากินแล้วข้าวเพลยัง
เออโดยโดยได้หยังเนาะกินข้าวเช้านี่
ข้าวเช้าเลยอันได้อีสัง ซื้อของกินซุปเอาได้ปิ้ง
เออแบบว่าสำเร็จรูปเนาะ
ได้อันมุกหน่อไม้
โอ้โดยโดยอาหารบ้านเฮาเนาะหมกหน่อไม้ <laughs> เออโดย
แม่นกะอั่วให้ลูก หั่นกะเมื่อเลยเด้สี่ห้าสิบเลย
โดยแม่นเลยเนาะแนวอยู่แนวกินแพงทุกมื้อนี่นะโดย
แม่แล้วก็ไปซื้อของกินให้พ่อเฒ่านี่
เออ
ได้แต่กิจวัตรประจำวันดอก
<laughs> โดย อาจังไดเปิดใจมามีแต่บ่คนถูกอกถูกใจ
มีคนลมอยู่แต่ว่าเบิ่งไป
โอ้
เบิ่งตัวจริง
โดยก็คือมีอยู่เนาะ
เออก็ลมไปอยู่แต่เบิ่ง
มีหลายบ่จักคนด้วย
ก็บ่หลายเพราะว่าเฮาก็เจาะจงเลยเด้ว่าเฮาต้องการหยังก็คือคน
โดย
นั้นเขาก็สิบ่พานทักเข้ามานะ
โดย
แต่คนที่ว่าตั้งใจสิซอยเหลือเฮาอหลีเขาจังทักเข้ามาหาหั้นนะ
อืมโดยโดย
ก็เอื้อยก็ความหวังเอื้อยก็แบบนั้นแต่ว่าเอื้อยก็เบิ่งตัวจริง
โดย โดย ก็คุยกันไปก่อนเนาะอ้า
แม่นแม่น
เพิ่นก็เป็นคนไทยนี่บ่
แม่น
เอ
ส่วนหลายสิเป็นคนไทย
อ โดยก็คือคนลาวนี่บ่มีบ่หรือว่าจั่งใด
ก็มีอยู่กับบ่ปานใด เฮาก็ลมไป
อืม โดยก็คือหนุ่มไทยเฮาหลายกว่าเนาะ
แต่ก็คือว่าอะไรก็บ่มีเวลาแบบลูกก็ลมเหิงหลายลูกก็จ้อง
เออ โดยโดยจั่งใดเพิ่นห่วงแม่บ่หรือแนวใด
บ่แม่นโทรศัพท์โทรศัพท์มันแม่บ่ได้ห่วงเลยเขาห่วงโทรศัพท์พุ่นอืม
<laughs> โดย เอ อก็คือสมมุติว่าทางเอื้อยร่มดนก็ทางลูกอยากได้โทรศัพท์เนาะ
แม่นแม่นล่ะ
อืม โดยโดยก็โทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะเฮ็ดจั่งใดเอ้าเดี๋ยวมื้อนี้ได้ซะได้มีเวลาตอบ
แม่น
เอฟ ซี อยู่บ่
คือสิบ่ดอกเพิ่นเพิ่นคองเลยอันนั้นก็คือสิแบตหมดพุ่นแล้วเพิ่นจึงปะ
เออโดยโดยก็มื้อนี้เป็นมื้อพักของเพิ่นเนาะ
แม่น คันโทรศัพท์เว้าได้มันก็สิบอกว่าอยากกินน้ำอยากกินข้าว
อืม <laughs>
เว้าหลายก็สิผิดกันกับลูก
เออ โดย ก็คือทางเอื้อยก็ตามใจลูกเนาะ
ก็บ่แม่นว่าตามมื้อหนึ่งเฮาก็ค่าเวียกแน่ว่าซั่นซะ
อืม เออโดยโดย อ่าทุกคนอันก็ย้ำคือเก่าเนาะเฮือนอันฮ้านเอื้อยเพิ่นนี่นะแคมทางมีเสียงรถเด้อทุกคนเด้อ <laughs> รถแล่นไปผ่าแล่นมานี่แหละทุกคนเลยอืม ก็คือทุกมื้อนี่เอื้อยก็ยังเปิดฮ้านคือเก่าเนาะ
เปิดคือเก่าบ่หาก็บ่ได้กิน
โดยเออก็แม่นเลยเนาะเพราะว่าต้องใช้จ่ายแต่ละมื้อ
แม่น
อืมเพราะว่าค่าใช้จ่ายเอื้อยก็บ่ได้หยุดเนาะต่อให้เอื้อยปิดฮ้านก็ได้
ก็คือเจ้าเห็นนั่นแหละเห็นบ่หานั่นมีนี่มาซื้อ
โดย อืม โดยโดยชีวิตคนเราต้องดิ้นรนต่อไป
แต่แต่เจ้ามานั่งนี่ก็เท่าใดแหละซื้อขนมจีนซาวซื้อข้าวจี่อีนี่สี่สิบห้า
<laughs> แม่นแม่นเออ <laughs> เพื่อค่ำเนาะเพื่อค่ำก็คือสิเบิดหลายกว่านี้อยู่
แม่หกหกสิบห้าเลยเด้ หกสิบห้า แม่น บรรลุมากินข้าวเปียกมีเพยอีกเด้
เอ
ไป
อ เลยเลย คือว่าเนาะคันบ่ซื้อก็มันจำเป็นเนาะเอื้อยเนาะ
จำเป็นเฮาอยู่ในเมือง
อื มโดยมันบ่คืออยู่บ้านนอกคอกนาได้เนาะเอื้อย
แม่นเขาได้หาอยู่หากินแม่นเขาอยู่ในตัวเมืองเลยทุกอย่างเขาได้ซื้อ
คือเอื้อยนี่อยู่ตัวเมืองว่าซั่นจ้ะเออ โดยโดย แม่นบัดนี้ของทุกอย่างที่มันอยู่ตัวเมืองมันก็สิแพงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอ อแม่นนะ
แพงได้
โดยก็คือมื้อนี้เอื้อยก็เปิดร้านแต่งตัวสวยปกติเพิ่นว่า
มาถึงมือ
เลยมาเทื่อใดเพิ่นก็อารมณ์ดีทุกครั้งทุกคนเลยบ่แม่นว่าโอ้
มาถึงมือมาถึงมือ
โดยอืมอารมณ์ดีเนาะคือว่าจั่งใดเนาะอืม
โอ้ยอากาศก็ร้อนไปห้าอีกให้ร้อน <laughs> ไปฮ้อนอีกมันแห้งสิฮ้อนตื่มบ่ได้ฮ้อนแต่หลังคาห้านเลยเนาะคนก็สิฮ้อนอีกยาไหม
บ่ โดยเออก็เลยยิ้มอารมณ์ดีเขาไว้เนาะ
ยิ้มเอาแนวมัน
เออเลยเลยอ่ะแล้วอันลูกผู้กกเอื้อยได้ไปทางใด
อยู่เพื่อนเพิ่นบ่อยออกมานะ
เอ
อยู่เพื่อนทำกันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
อ เออโดยโดยเป็นกันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำไม่ถาเนาะตอนแลง
แม่นลูกชาย
อืมโดยอ้อผู้ชายก็นึ่งข้าวเป็นบ่เอ่ย
ว่าบ่เป็นก็ต้องเป็น
เนาะ
แม่เพื่อแม่เมื่อก็ค่ำแล้ว
โดยโดยก็อันหัดเฮ็ดเนาะแบบ
แม่น แม่นเราต้องฝึกเอา
บ่เป็นก็ต้องอันฝึกอันนี้แหละทุกคนเลย <laughs> โดยอืมเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ชายนี่นะน้อยคนได้สิแบบว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นเนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำเป็น
ฝึกเอา เฮ็ดกินให้ยังบ่เป็นแต่ว่าอุ่นได้อยู่เจียวไข่ให้น้องกินก็ได้อยู่
เอ อโดยโดย อืมทางนี้นะพอได้อยู่เนาะแต่ว่ายังบ่เก่ง
แม่นแม่นขัวไข่ให้ยังบ่เก่ง
ก็คือว่าแต่เพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะ
แม่น
อืมโดยโดยก็คือวันลูกผู้มาอันอยู่นำเอื้อยลูกหลาบ่ที่มาหานี่นะ
แม่นแหละ ลูกหลาน
เออโดยโดย <laughs> เพิ่นก็ดิดโทรศัพท์อยู่เนาะทุกคน
อยากบ่ได้สนใจดอก
พุ่นแหละคันว่าหนุ่มๆมาอยากคุยนำเอื้อยก็ถ้าลูกเพิ่นนอนพุ่นแหละ
ลูกนอนน่ะแม่รับก่อนลูกซุมื้อโอ้ย
บ่เออโดยโดย
เออ บางเทื่อหันก็ตื่นมาเช็คโทรศัพท์สิบโมงกลางคืนนะก็อย่าเด้อข่อยรับพอแฮง
เออโดยโดย
อย่าให้ข่อยเด้อเขาว่า ข่อยรับก่อนลูกข่อยได้เห็นว่าโทรศัพท์ออนอย่าว่าข่อยลิ้น
ก็บ่แม่นเนาะ
ลูกเขาบางเทื่อเขาเมื่อยเอาแม่นนังดอก
อืมโดยโดย
เออ
คือว่าได้เอื้อยก็เมื่อยจากอยู่ห้านนี่เนาะ
แม่นเมื่อยห้านเมื่อยหยังแล้วเมื่อ
เมื่อก็อยากพักผ่อนเออโดยโดย
บางเทื่อผัดเมื่อลูกบ่ปั่นผ้าปั่นแพรผัดเฮาผัดปั่นซักผัดตากผ้าตากแพรแล้วก็แปดเก้าโมงเลยก็
โดยโดย
อยากนอนเลยได้อาบน้ำก็อยากนอนเลยเด้
เออโดยก็คือว่าแหล้วเนาะชีวิตคนเฮาก็
อืม
<laughs> สู้ไปนี่แหละเอื้อยเอ้ยสู้ไปนำกัน
แม่ข่อยมาเปรียบเทียบคนไปหาลิ้นกลางค่ำกลางคืนสะออนก็มีเวลายังวะ
อืมโดยก็อยากไปนำเขาอยู่บ่เอื้อยเคยคิดอยากไปอยู่บ่
สะออน คิดบ่ก็ธรรมดาเพราะว่าเฮาเห็นลูกเฮาเฮาไปแล้วลูกเฮาจักสิอยู่แนวใด
อืมก็คือธรรมดาเนาะคือเป็นห่วงลูกเนาะสิไปก็ได้เออเลยเลย
เออ แม่นแม่นแม่น เฮาสิไปเฮาก็เฮามีลูกมีเต้าหั้นนะ
อืม โดยแม่นแหล้วเนาะ
ห่วง อีกอย่างหนึ่งพอเฒ่าแล้วก็คนหลงหลงลืมลืม
อืมเพิ่นอายุจักปีเนาะ
ไปอยู่นำก็บ่ได้ แปดโอ้เจ็ดสิบปลายสิบแปดสิบติ้
โอ โดยโดยคือทั้ง
ก็อยากลืมเว้าซั่นซะ
โอ้โดยโดย
ก็บ่ได้เราก็บ่ได้ซนน้ำลูกน้ำหลานเราเข้าห้องแล้วเราก็อัดประตูแล้ว
บ่
<laughs> มื้อน่ะลืมอัดประตูเฮือนแล้วก็บ่ได้ซนว่าลืมอัด
<laughs> ก็คือเพิ่นดงๆลืมๆเนาะ
ตั้งแต่เฮาหั่นแหละลำลีลำไรเองเฮาหั่นนะ
เออโดยโดยเพิ่นก็มีอายุได้แล้วเนาะ
แม่น
ดงๆลืมๆหั่นแหละทุกคนเลยอ่าก็คือทางงานพ่อเอื้อยก็อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
แม่นบ่ตีดอก เพิ่นแข็งแรงอยู่เพิ่นเป็นคนขี่รถถีบ
เอ อโดย
ไปนะ
อ่า
คุมื้อ
อื
เช้ามาเช้าแต่งของกินใส่กระตาโลดให้แล้วก็ไป
ม โดย
แลงแล้วก็มาสี่ห้าโมงแล้วก็มาเข้าแล้วก็มาอาบน้ำแล้วเราก็เข้าห้องนอนเรา
เออโดยโดย
เออฮอดโมงกินข้าวเฮาเมื่อแล้วเฮาก็แต่งแล้วเฮาก็เอิ้นเพิ่นออกมากิน
เออ
กินข้าวแล้วเพิ่นก็เข้าห้องเพิ่น
โดย
อืม
<laughs>
ก็มีลมกันแต่ในพระเขาหั่นแหละ
อ๋อพอกินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันไปนอนบ่
<laughs> บ่ค่อยมีเวลา แม่นแม่นแม่น แม่นแล้วก็กินข้าวแล้วเฮาก็เวียกเฮาเพิ่นก็เข้าไปห้องเพิ่น
โดย เด้อโดยโดย เอาแล้วอันทั้งลูกเอื้อยนะเศร้าแล้วบ่เป็นไข้นะ
เออใครแน่ใครแน่
อืมไข้แน่แล้วเนาะ
เป็นยังยังแต่ไอกับน้ำมูกแน่น้อยนึง
เออโดยโดยก็คือยังกินยาอยู่บ่
กินหาบ่อยากให้กินแล้วกินยาหลายก็เมื่อยนะเปรียบเทียบว่าคือเอื้อยนี่กินยาหลายเอื้อยก็เมื่อยเว้นบ่อันสุเจ้าไกลไปไกลมานอนสองมื้อกินยามื้อหนึ่งนอนสองมื้อ
เออ โดย <laughs> โดยโดย
แต่เป็นหยังจังว่าบ่ปิดห้านเนาะว่าคันปิดก็บ่ได้กินเนาะว่าเพิ่นว่า
อืมก็
ใจเอื้อยเอื้อยก็อยากพักอยู่เฮือนยามเจ็บยามไข้อยากแบบว่า
โดยโดย
อยากพักให้พักร่างกายมันเต็มที่แต่เฮาก็พักบ่ได้
โดย เออ
บัดการกินอยู่เฮาก็ยังต้องกินคู่มื้อนะ
โดย
ก็จำเป็นเอามาพักในห้านเอา
เวลาลูกค้ามาก็ลูกมาเฮ็ดเนาะ
แม่นลุกมาพอได้เงินซื้อ
เอ อโดยโดย ขนาดว่าเป็นไข้ก็ยังบ่ได้พักเนาะ
แม่นแม่นบ่พักเลยน้อยนักเอื้อยสิพักมันบ่มีผู้ครึ่งเฮาว่าซั่นซะ
เพราะว่าบ่มีผู้หา เอ อโดยโดย โดยแม่นเลยเนาะ
บ่มีผู้ซอยเฮา
ว่าเอื้อยเป็นเสาหลักเนาะ
แม่น
คันว่าเอื้อยหยุดก็คือบ่มีรายได้เลย
บ่มีแม่นบ่มีรายได้
<laughs> โดยเพิ่นแหน่ทุกคนเลย
สิหยุดได้ก็ต่อเมื่อยืมเงินเขามาใหม่ๆ
อืม
<laughs> มีเงินซื้อกินแล้วหยุดได้
<laughs> โดย
บัดหลังจากนั้นก็หาเงินใส่หนี้โดยเฉพาะ
โดย
ก็บ่เป็นหยังเนาะชีวิตเฮาหมุนเวียนไป
แม่นแหละเนาะอืมโดยโดย
อย่ามันมาคิดเปรียบเทียบคนอื่นกับเขานักหนากะ
โดย
กะอีต้นอยู่เนาะเห็นหลายๆส่องถ่ายกะเออกะยินดีน้ำเขาได้ดีใจน้ำเขาเขามีคนซอยนะ
โดย โดยอ่า
กะดีใจกะบ่ได้อิจฉาดอกเนาะบุญไผบุญมัน
โดยแม่นแหละเนาะคนเฮาก็
บุญเฮากะส่ำนี้เออ
เฮ็ดบุญมาบ่คือกันเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นบุญวาสนาเฮาบ่คือกัน
อืมบ่แน่นะเอื้อยก็อาจสิมีอยู่เนาะเพิ่น <laughs> เด้อ
สาธุบุญ
โดยอาจสิมีอยู่แต่ว่ายังบ่ถึงเวลาว่าซั่นซะเอื้อยเอ้ยใจเย็นๆ
คะแนนมีเนาะว่าเพิ่นน่ะ เออ ดวงวาสนา
<laughs> โดยเอ่อเอื้อยก็ได้เบิ่งอัน YouTube อยู่บ่
เบิ่งอยู่เป็นบางครั้งกับเบิ่งตัวเองก็อยากหัวอยู่ได้หักเบิ่งตัวเองก็เว้าความจริงเนาะ
อ่า <laughs> บ่บ่เออก็เคยเบิ่งตัวเองอยู่บ่
เบิ่งอยู่ เบิ่งก็แม่น
<laughs> โดยเบิ่งก็งามคือเก่าแหละเนาะเอื้อยเนาะเพราะว่าเอื้อยเป็นคนอารมณ์ดีเด้อเว้าคุยนำก็ม่วน
แนวนั้นติ
แบบว่าบ่เครียดเลย
ธรรมดาปกติของเอื้อย
เออก็คือปกติของเอื้อยเนาะ
แม่นคันผู้ใดบ่ได้ลมแล้วเว้าเอื้อยหน้าบูดเอื้อยฮ้าย
อืม
ว่าว่าเอื้อยอารมณ์เสียมาแต่ไสบ่แม่นเนาะมันบ่มีผู้ลมนำก็จักสิ
<laughs> โดยโดย เออ บ่
จักสิยิ้มให้ไผหั่นนะ
แม่นแหละเนาะคันว่าเฮายิ้มก็สิหาว่าเฮาเป็นบ้าอีกได้เนาะยิ้มผู้เดียวว่ะ
เออ แม่นจักสิยิ้มให้ไผก็ธรรมดาเฮาก็อยู่ธรรมดาถามก็ถามลง
โดยเออ
คือลูกค้าเขามาคือกัน
โดยโดย
บางเทื่อลูกค้ามาครั้งแรกก็ป้าคือแบบมีความสุขเนาะเขามาหานเจ้าอะ
โดย
เอาคือเว้าแนวนั้นเอ้าเจ้าลมเจ้าคุยเจ้าถามเขาอะ
อืมแม่นแหละเนาะ
เอาถามเนาะคนบ่เคยเห็นหน้าเฮาว่าไปไสมาไสก็ถามปกติของเฮาอะแหละ
แม่น อืมโดยโดยเออ
ถามลูกค้าทุกคนแหละเฮาก็บ่ได้เลือกชั้นวรรณะดอก
ก็ โดยอืม
ฮ้านเฮาเป็นฮ้านบริการเนาะ
เอาโดยโดยแม่นแหละเนาะ
ได้เบิด ก็คือสุเจ้ามาแหละมาไปไสมาไสสิเฮ็ดหยังก็ปกติของเฮาอะแหละ
<laughs> โดยโดยเออเอาเอ่ยมื้อนั้นคือว่า เอฟ ซี เพิ่นมาดิดนำเอื้อยบ่
เออบ่แม่นมาลิ้นน้ำเอื้อยโดยตรงนะทางช่องเพิ่นพามาแวะหาซื่อๆเพิ่นไปหาสาว
อืม อ๋อบ่แม่นบ่ โอ
ที่ถูก้ใจเพิ่นสำหรับเอื้อย
บอกได้นะ
บ่
มันคือบ่แม่นดอกเฮาบ่เคยร่วมกันเนาะ
อ่านหนังสือไปไหน
เอาคือคือทางเอื้อยบ่เคยลมกับเพิ่นเนาะ
บ่เคย
อ๋อเพียงแต่ว่าเพิ่นน่ะแวะมาดิดนำ
เพื่อนเพิ่นบังเอิญมาแวะแล้วทางช่องเพิ่นมาพามาแวะซื่อๆมาสัมภาษณ์แทนนั่นหนุ่มไทยบ่
อื ม โดยโดย
ก็เอื้อยก็ตอบไปตรงเลยเนาะ
<laughs> โดย
ตอบกันดีเลย
อาจสิสัมภาษณ์ความในใจเนาะ <laughs> โดยเออก็คือเพิ่นแวะมาดิดนำซื่อๆเนาะบ่ได้มาหาเอื้อยทางโดยตรงอืม
<laughs> บ่ฮู้ แม่นแม่นแม่น เออฮ้านเอื้อยก็มันเนาะแม่นฮ้านบริการรับลูกค้าทุกคนอยู่แล้วบ่เป็นหยัง
โดย โดยโดยแม่นแหล้วเนาะไผมา
ไปหามาแวะ
โดย
เอาทางหลักเลยครับ
เป็นหยัง
อืมหนุ่มๆเฮาก็อย่าพาเข้าใจผิดเด้อเนาะว่า <laughs> ผู้บ่าวอันทางเอื้อยเพิ่นมาหาแนวนั้นแนวนี้บ่แม่นเนาะคือ
มีซียังได้
เออ
เอฟ ซี เพิ่นผ่านมาเพิ่นก็ได้แวะมาหาเนาะ
เราไปหาบอกคน
แม่น
อืมโดยโดย มันก็สิมีเสียงรบกวนแหน่เด้อทุกคนเด้อเพราะว่า
กะวันศิลป์ก็แม่นอยู่วันศิลป์เพลงก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเขาก็ไหว้เหิงแล้วเด้บ้านตรงข้ามนี่แหละ
โอ้โดยโดย โดย
บ้านอันนี้แหละบ้านเอื้อยอยู่นี่แหละ
อ๋อก็คือคนในบ้านเอื้อยนี่บ่
แม่น
เออโดยโดย เป็นไดเนาะเพิ่นก็ เสียความเจ็บความตายเนาะเว้ยเนาะบ่มีไผดีกไล่
แม่นแขนคอถูกบาดหยัง
อืมแม่นแหละโอ้
อย่า
ยโดยโดย
ต้องคงจะหล่อตายนี่ มันจากตายเนาะ
โดยโดย อ่ามื้อนี้ทางสาวน้อยก็ได้มารบกวนเวลาทางเอื้อยเพิ่นนี่เนี่ยโลนพอสมควรได้ละทุกคนเลยแต่เอื้อยเพิ่นก็ยังคือเก่าหั้นแหละเนาะ
คือเก่าโสดคือเก่า
<laughs> เลยเออเพิ่มเติมคืองามขึ้นกว่าเก่า
หาเงินกินคือเก่า
<laughs> เลยก็มีเอฟซีของสาวน้อยดอยย่องเอื้อยนี่โอ้ทั้งเก่งทั้งงามเพิ่นว่า
หาเช้ากินค่ำ
นับถือเพิ่นว่าก็แม่นเนาะเอื้อยก็โอ้ทั้งเก่งทั้งงาม
อย่านับถือละล่ะเด้อซอยเลี้ยงลูกเลยเด้อ
สู่ชีวิต <laughs> โดยเออโดยโดย
พอได้พักแน่จักมือพอได้พาลูกไปเที่ยวแน่จักมือจักใด
โดยเออบ่แน่เนาะ
ลูกอันนี้ลูกอยากไปเที่ยวกะให้ได้แม่พักบ่ได้เงินก็บ่มีในถุง
โดยเออ อ่าทุกหนุ่มๆเฮากันเนาะคันว่าอยากซอยเดือเอื้อยเพิ่นก็ ก็ยิ่งดีเนาะทางเอื้อยก็เออเต็มมุกเต็มใจรับทุกคนเลยก็โอเคเนาะมื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยก็สิได้รบกวนเวลาเอื้อยเพิ่นนี่ก็โลนพอสมควรเพื่อลูกค้าเพิ่นมาเฮ็ดผมเสริมสวยต่อเนาะอ่าเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี โดยก็โอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาวหล้าน้อยก็ได้เข้าไปโอบไปร่มน้ำเอ้ยแหล่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้ฮู้เรื่องราวของเพิ่นหั้นแหละก็หลายพอสมควรเนาะโดยแล้วก็ เอฟ ซี ที่มามื้อนั้นก็บ่แม่นอันคนโอบคนลมของเพิ่นเด้อก็คือเพิ่นก็ผ่านมาเนาะเพิ่นก็เลยแวะมาหาทางเอื้อยว่าซั่นจ้ะโดยก็บ่แม่นอันผู้บ่าวหรืออันแฟนของเอื้อยเนาะโดย มื้อนี้สาวหล้าน้อยก็ได้อันมาอัปเดตเพิ่นให้ทุกคนหั้นแหละได้ฮู้ไปพร้อมๆกันเนาะเพิ่นก็ยังโสดยังเปิดใจคือเก่าเด้อทุกคนเด้อก็มีคนโอบคนลมอยู่แต่ก็ยังบ่ถึงขั้นว่าปิดใจเนาะอันนี้ก็คือสิเป็นร้านของเอื้อยแด่เด้อทุกคนเด้อเพิ่นก็เปิดร้านเสริมสวยเนาะอันนี้ก็สิเป็นทางร้านของเพิ่นโดยก็ ยังอันยังบ่ค่อยมีลูกค้าเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ ร้านเพิ่นก็บ่ใหญ่ทุกคนเลยก็คือตามงบที่เพิ่นมีหั้นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าคันว่าเป็นไปได้เนาะเพิ่นก็อยากเปิดร้านใหม่อยากตกแต่งให้มันงามให้มันดีขึ้นกว่านี้เพิ่นว่าเวลาลูกค้ามาก็สิได้แบบเย็นเนาะแต่อันนี้มันก็ร้อนทุกคนเลยเพราะว่ามัน พัดลมก็มีอยู่ตัวเดียวเนาะพัดลมก็เลยมันก็ค่อนข้างใช้งบหลายคันว่าสิซื้อเพิ่มก็ทุกคนเลยก็โอเคเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สาวหล้าน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี